สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะเอาเลข ตัดเลขมาให้ครับ จะเอาเลขที่หลักสิบล่างกับหลักหน่วยล่างที่ผมคำนวณไปแล้ว จะเอาสูตรนี้มาตัดให้ครับ ให้ท่านเอาไปทำเองได้เลยครับ มาดูครับว่าผมจะเอาเลขอะไรตัด ท่านจะได้เอาไปทำเองได้ นี่ครับ ใช้เลขรางวัลของรางวัลที่หนึ่งนะครับ แต่แรกใช้เลขสี่ตัวตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ เริ่มเลยครับ ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด นี่ครับ เราจะเริ่มจาก ศูนย์ ห้า เก้า เจ็ด บวกกันลงมาครับ แล้วจะได้ตัวเด่นตัวนี้ครับ สองตัวนี้ ไอ้นี่บางทีมันก็มาคู่นะครับเนี่ยตัวเนี้ย งวดถัดมาออกอะไรครับ หนึ่งกุมภา นี่ครับ ศูนย์หกสามศูนย์เก้า ข้างล่างอย่างเดียวครับ ออกศูนย์เก้า นี่ครับ เด่น จะอยู่ข้างล่างครับ สองตัวนี้ ได้ศูนย์เก้า ต่อไปเราก็จะเอาเลข งวดที่มันออกศูนย์เก้านะมาคำนวณต่อครับ สี่ตัว ศูนย์เจ็ดศูนย์หก บวกกันลงมาครับ จะได้ตัวเด่นสองตัวนี่ครับ งวดถัดมาออกอะไรครับ สามเก้าห้าสี่สาม อันนี้ก็มาคู่เหมือนกันครับ เนี่ยตัวนี้ก็มาคู่ ถ้ากับว่างวดนี้ออกสี่สาม ต่อไปครับ เอาตัวนี้แหละครับนวลต่อ สี่หนึ่งสามเก้า เหมือนเดิมครับ เอาตัวเนี้ย สองตัวนี่ครับ เป็นตัวเด่นเลย งวดต่อมาออกอะไรครับนี่หกศูนย์สามเจ็ดเก้า ข้างล่างออกเจ็ดเก้า เก้ามาครับ อยู่ล่างตลอดครับ สองตัวนี้ ต่อไปแล้วก็เอาตัวนี้แหละครับคำนวณต่อ ห้าสามหกศูนย์ จะได้ตัวเด่นสองตัวนี่ครับ แล้วงวดต่อไปออกอะไรครับ หกสองหกเจ็ดแปดครับเท่ากับมาเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดแปดเราก็เอางวดนี่แหละคำนวณต่อครับ สี่ตัวคือเก้าเจ็ดหกสอง หก สามแปด เก้าหนึ่งศูนย์ ออกอะไรครับ สี่แปดหนึ่งเก้าศูนย์จะอยู่ล่างตลอดครับสูตรนี้ ออกเก้าศูนย์ ไอ้สูตรที่ผมให้สิบหน่วยนะ เท่ากับงวดนี้ได้สองตัวท่านก็เอาเลขสองตัวนี่ครับถ้าในนั้นมันมีเลขอยู่ ถ้าตัวไหนไม่มีเลขสองตัวนี่อยู่ท่านก็ไม่ต้องไปซื้อครับ ต่อไป งวดที่ออกเนี่ยครับเก้าศูนย์ เราก็เอาศูนย์สามสี่แปดนะครับ เหมือนเดิมครับได้เลขสองตัวนี่ครับ คือตัวเด่นตัวล่างเลย นี่ครับงวดที่ผ่านมาเนี่ยครับออกห้าเก้าแปดเจ็ดเก้า นี่ครับมาเก้า คือสองตัวเนี่ยมันจะเป็นตัวเด่นแต่บางทีมันเราก็ระบุไม่ได้ว่ามันจะอยู่หลักสิบหรือหลักหน่วยแต่ว่ามันมาแน่นอนครับจะอยู่ข้างล่างตลอด ต่อไปครับงวดที่สอง พฤษภาเนี่ยครับ เราก็เอารางวัลที่หนึ่งแบบนี้แหละครับมาคำนวณ สี่ตัวเหมือนเดิมสี่สามห้าเก้า ท่านเอาไปคำนวณเองได้เลยครับ สำหรับงวดนี้จะได้ห้ากับเจ็ดครับ สองตัวเนี่ยจะอยู่ล่าง นี่ครับ สองตัวนี่จะอยู่ล่าง มันจะเป็นเลขข้างล่างอย่างเดียวครับ เท่ากับว่างวดนี้ได้ ได้ห้ากับเจ็ด จะอยู่ล่าง แล้วไอ้สองตัวล่างที่ผมจับคู่ไว้แล้ว เจ็ดกับห้านี่ครับ จากเก้าชุด เก้าคู่เนี่ย จะเหลืออยู่แค่นี้ครับ จะเหลือเจ็ดห้าเจ็ดหก เก้าห้าแล้วก็หนึ่งห้า เอาไปลองพิจารณาดูครับเพราะว่าไอ้สองตัวเนี่ย มันจะมาตลอดครับสองตัวเนี่ย จะอยู่ข้างล่างตลอดครับถ้าท่านซื้ออะไรก็มีสองตัวล่างเนี่ย เนี่ย มันจะมาตลอดครับจะอยู่ จะอยู่ล่างครับ ท่านเล่นข้างล่างอย่างเดียว ถ้าท่านไปซื้อฉลาก ท่านมีสองตัวนี้ไว้ ถ้าไม่มีเลขสองตัวนี่ยังไงก็ซื้อไม่ถูกครับ คลิปนี้ก็เอามาฝาก ทุกท่านแค่นี้ครับ เพื่อจะเป็น แนวทางดีๆให้กับท่าน คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ